สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม พบกันตอนเย็นๆ สิบหกนาฬิกา ของวันที่สอง กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะอ่ะ เอาคลิปมาฝากกันอีกนะ คลิปจากเดือนที่แล้วก็ ปู่องค์ดำองค์ขาวเข้าอีกนะปู่บอกว่ากินไข่โล่นะเอาไข่ไปต้มกินสักหกลูก ก็พอนะอิ่มเลยนะ อิ่มทั้งบ้านเลยนะอิ่มทั้งปีอิ่มทั้งเดือนนะ ปู่บอกว่าให้กินไข่โล่นะกินกี่ลูกกินหกลูกพอนะ อ่ะวันนี้จะเฉลยให้ดูนะเลขมางอมาง่องเลขที่คนดูแล้วคิดไม่ออก บอกไม่ถูก เข้าไปในโลกวิญญาณนะหลวงปู่ดำหลวงปู่ขาวนะมีชีวิตอยู่ช่วง สมัยขอมนะ เมืองหนองคายนี่แหละ แต่ก่อนชื่อเมืองอะไรก็ไม่รู้นะ ท่านเป็นโหราศาสตร์ประจำเมือง ชอบขีดเขียนนะ สมัยทุกวันนี้ก็ยังรับใช้คนประชาชน อยู่นะ ขีดเขียนให้ชม ก็เอามาออก YouTube นะก็เชิญหลวงปู่เสด็จเข้ามาใน YouTube YouTube นะ สาธุสาธุอสังสุลไก่ไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาหุทาลัคนาอ่อนตาสุขขังสุขขังฮ่าคาถาหลวงปู่ อ่ะฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะอ่านี่ใบเดิมนะ วันนี้เรามาเฉลยกันนะ ตรงไหนบ้าง อันนี้ใบเก่านะเขียนห้าแล้วก็เจ็ด สามปั๊บปั๊บเป็นหกทันทีเลยนะเจ็ดแล้วก็ห้า อ่าเขียนเลข ตัวนี้มันศูนย์นะ วิ่งมาทางนี้ อ่าตัวนี้ก็ปีสามหก ปีสามแปดนะ แต่เหมือนซ่อนหกไว้ข้างในนะ บอกว่าให้กินไข่โล่นะศูนย์ก็มานะศูนย์อยู่ตรงนี้ ไปใส่หกหกตรงไหนหกตรงนี้นะนี่กลัวไม่บอกกลัวดูไม่ออกก็เขียนปีไว้ปีสามหก หก ปีสามแปดแล้วนะเขียนปีสามแปดนะแต่ว่าเลขแปดของท่านนะมีหกซ่อนอยู่ข้างใน เขียนอย่างนี้นะ เป็นเลขแปดนะโบราณนะแปดโบราณ ดูแล้วก็ศูนย์หก เออประหลาดดีนะอ้าวเฉลยเฉลย เฉลยให้ชมนะ เฉลยให้ชมว่ามาแบบไหน เฉลยให้ชมมาแบบไหน เดี๋ยวอาจะเขียน ตามตัวนี้นะที่มันถูกนะเขียนตัวแรกตัวนี้ก่อนนะสี่ เอสงสัยใบตัวล่างนั่นแหละสี่ สี่กับหกตรงนี้มาใส่กันนะเจ็ด เจ็ดนะ อ่าตรงที่มันเป็นหกนะจะขีดให้ดูตรงนี้ตรงนี้ ตรงที่มันเป็นหกขีดลงมาอย่างนี้อ่าหกนี่ หกแล้วก็ห้านะเอ้าเจ็ดห้าห้าตรงไหนห้าตรงนี้นะฮะ ห้าสองขีดนะ ตรงมันเป็นศูนย์กับหกอ่าตัวนี้นะ เจตนาให้มันเป็นศูนย์แน่ๆเขียนอย่างนี้นะฮะ ผ่านมาที่เลขหกนี่ ตัวใหญ่ๆเบอร์เริ่มนี่เท่ากับศูนย์นะตัวนี้เท่ากับหก ตัวนี้เท่ากับหก ตัวนี้เป็นตัวสามนะ สามมาอย่างนี้ ปีสามหก อ่าปีปีปี สามแปดนะฮะ สามแปดตรงนี้ก็เจตนาเขียนให้มันเป็น ศูนย์หกให้เรารู้นี่แหละนี่ศูนย์หก ดีๆนี่แหละอ่ะ ยังมาย้ำบอกให้อีกว่าให้กินไข่โล่นะฮะอ่า กินไข่โล่ไข่โล่ก็คือศูนย์นั่นเองนะ กินไข่ก็คือศูนย์ ก็ผลออก ศูนย์หกนะ ผลออกก็ศูนย์หกหกศูนย์หก อ้าวเลขปริศนาใครดูเป็นก็ออกนะ ใครดูไม่เป็นก็ดูไม่ออกเหมือนเดิมมันแหละอ้าวมางวดนี้งวดนี้ ขอปู่อีกเขียนให้หน่อยปู่เขียนว่ายังไงขอปริศนาปู่องค์ดำองค์ขาวนะ อ่าจากตำหนักปู่องค์ดำองค์ขาวอยู่เมืองหนองคายละขอพ่อขาดละ นี่ไฟแดงไฟดำพอได้ละ พอรับใส่คือเก่าละพอหักลูกสาวเพิ่นบ่ได้ เอาละ เสียวจะเก็บโตวละนะปู่ว่าเอาสักสักเจ็ดตัวไหมนะ อ่ะให้ปู่เขียนให้นะ เอาตัวไหนมั่งนะ ตัวแรกนะ อาสังสุรไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอิตาหุทาลัคนา ออนตาสุขังอ้าว อ้าวเก้ามาก่อนเลยปู่เขียนให้แล้ว เก้าเจ็ดหรือเปล่านี่เก้าหอนแล้วมีเจ็ดตรงนี้ด้วยนะ ตัวที่สองนะ สอง ตัวนี้เลขสองของท่านนะ ตัวที่สามนะห้า สองขีดนะ ตัวที่สี่ อ้าว เขียนเลขศูนย์ด้วยนะแต่ผ่านมาที่ห้าแต่ดูแล้วเหมือนเก้านะจะบอกให้ ปีสามห้า คนละสีนะ ปีพศสามสิบห้านะ อ่า ได้มาแล้วปู่เป็นอะไรนำส่ง เป็นผู้เฒ่านำส่งนะ เป็นผู้เฒ่านำส่ง อ่าผู้เฒ่าปูนะ ผู้เฒ่าปูนี่มีถ้าเฒ่ามากๆก็เป็นหกเป็นเก้านะ เดี๋ยวเขียนให้ไว้นะ เท่าปานกลางเป็นหกนะ อืม ยังไม่เท่าเป็นสาม สามก็เป็น เท่าได้นะแต่พูดเลขผู้เท่าจะมีแค่นี้นะ หกเก้าหกเจ็ด ถ้าเท่ามากๆเป็นเก้านะ เท่ามากๆเป็นเก้าอ้าวเท่ามากนะ เป็นผู้เท่ามากผู้เท่านำส่งนะ ถ้าเป็นผู้ชายนำส่งก็มีห้านะ อ่าดูสิว่าเลขโป่งดำองขาวยังจะ ให้โชคลาภเหมือนเดิมไหมนะ เก้าสองห้าศูนย์ ศูนย์นี่ก็เหมือนเก้าอีกแล้วแต่ขีดมาใส่สองอ้าวผ่านห้ามาสอง สองเก้าห้าหรือเปล่า ใครเห็นสองเก้าห้าสองห้าเก้าอ้าวเก้าสองห้า ห้าสองเก้า สองห้าเก้าอ้าวไปจัดหาลอตเตอรี่ลองดูนะ เลขผู้เฒ่านำส่งจะเป็นสองห้าเก้าได้ไหมนะ อ่า ห้าเก้าสี่เก้า สองเก้าไปได้ทั้งนั้นนะเลขผู้เฒ่านำส่ง อ่าเทียบกับงวดที่แล้ว เทียบกันเอานะนี่หกมีนะ ศูนย์มีนะหกศูนย์นี่ตรงนี้ก็ศูนย์นะ ให้กินไข่โลอีกก็ศูนย์มาแรงนะอ่ะ ผลออกไข่โลปูก็มาตามเคยนะอ่าผู้เฒ่าจะมาไหมงวดนี้ กินไข่โลศูนย์ผู้เฒ่า หกกับเก้าหกกับเจ็ดนะเท่ามากๆเป็นเก้าอ้าว หลวงปู่ก็ใบให้นะ ศูนย์หางมันชี้ไปใส่ผ่านห้าผ่านสองผ่านมาหาเก้านี่ ให้ระวังนะ อยู่แถวๆนี้แหละว่าอย่างนั้น อ่ะอำลาพระจากนะครับผมปริศนาปู่ดำปู่ขาว ก็มีเท่านี้นะ อ่ะนำส่งลูกหลานปู่ให้ขอโชคลาภลูกหลานมีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนหน่อยอสังสุรไกสยุดสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาออนตาสุขขังสุขขังอสังสุรไกสยุดสุดยอด สลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาออนตาสุขขังสุขขังอสังสุรไกสยุดสุดยอดสลอดสอดอินตา พุทธาลัคนาออนตาสุขขังสุขขังอารับพรหลวงปู่สาธุมีอยู่มีกินมีใช้ทุกคนนะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน อ่าหมดเวลาพอดีนะ ว่าเล็มหญ้าอยู่คนละที่เลย <laughs> ช่วงเย็นๆแดดตากผ้าอ้อมนะ แดดอย่างนี้มีฝนนะตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้ก็หนักนะ แจกข้าวน้อยหนักไปเลยอ่าเอาลาพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ